สวัสดีครับ อยู่กับช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ by เซลหนุ่มเช่นเคยนะครับอ่าเราอยู่ที่ชาญยนต์วิงเซ็นเตอร์ สาขาสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมตัว New Honda ADV สามห้าศูนย์ นะครับอ่าเปิดที่เปิดตัวใหม่แล้วก็ยอดจองกันถล่มทลายเนาะนะครับ ที่เอามาให้ดูวันนี้ก็จะเป็นตัวสีดำนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ เป็นตัว STD นะครับ หรือว่าตัว standard นั่นเองนะครับ นะครับ ใครที่กำลังจ้องอยู่ก็ บอกว่า ต้องเสียใจนะครับ คันนี้ติดจองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขายเรียบร้อยแล้วรอลูกค้ามารับรถนะครับ พอดีว่างๆก็เลยเอามารีวิวให้ชมนะครับ อ่า ADV เดี๋ยวดูด้านหน้านะครับ ประมาณนี้คือด้านหน้านะครับ ความสวยความดุนะครับดุดันนะครับ เป็นสาย adventure นะครับ สายออฟโรดนะครับ อ่าขี่กันสนุกกันเลยทีเดียวนะครับ ยางนะครับ ออกแบบให้มา ขับได้ทั้งทางเรียบและทางฝุ่นนะครับ โช้คหน้าก็จะเป็น upside down นะครับ ไฟ แอล อี ดี รอบคันนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ อันนี้คือสีดำเป็นสีดำด้านเนาะนะครับ สะท้อนแสง ก็จะเงาเงาออกเทาๆให้หน่อยนะครับ เครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วก็เป็นตัว เครื่องยนต์ใหม่เป็น อี เอส พี Plus นะครับ โช้คหลังเป็น sub tank นะครับ ประมาณนี้นี่คือด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ สวยตูดใหญ่นะครับ แต่ไฟท้าย เล็กนิดนึงแต่ก็สว่างนะครับ ตรงนี้ไฟ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลายๆท่านก็ คงจะรู้สเปคกันไปหมดแล้วนะครับ สีก็จะเห็นกันไปบ้างแล้วนะครับ อันนี้คือสีดำนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ <coughs> หน้าจอนะครับ รีโมทก็จะเป็น keyless นะครับ ประมาณนี้นะครับ โช้คสองชั้นนะครับ เพิ่มความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัวถังน้ำมันก็อยู่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงคอแล้วก็ใต้เบาะนะครับ ก็จะใหญ่นะครับ ใส่หมวกกันน็อก สองใบเต็มนะครับ ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ แต่รถต้องได้จองอยู่นะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็ จะปล่อยเป็นตัว standard มาก่อนเนาะนะครับ ตัว ซี อาร์ ก็จะ น่าจะทยอยมาทีหลังเนาะส่วนตัวตัวตัวรถซิงค์นะครับอ่าตัวรถซิงค์ก็จะน่าจะมาทีหลัง ก็ต้องแฟนๆที่จองตัวรถซิงค์ไว้ก็ น่าจะได้รออีกสักระยะนะครับ ประมาณนี้นะครับนะนะครับ เดี๋ยวขึ้นตารางผ่อนให้ดูด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวขึ้นตารางผ่อนให้ดูด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ